ผมย้ำหลายต่อหลายครั้งพี่น้องไม่มีใครเลวจนไม่มีดี และก็ไม่มีคนที่ดีจนไม่มีเลวเช่นกัน ทั้งหมดมีดีมีชั่วพี่น้องที่รักที่มีเกียรติ แต่วันนี้ทำยังไงอะครับพี่น้องหน้าที่หลักเราอิสลามถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยน อัลลอฮ์ต้องการให้เราเปลี่ยน ในอายะหนึ่งพี่น้องจึงจะเห็นว่าอัลลอฮ์บอกว่ายุคริจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูร อัลลอฮ์นะพี่น้องจะดึงพวกเขาเหล่านั้นออกจากความมืดไปสู่แสงสว่างนั่นคือภารกิจของดาอี นั่นคือภารกิจในการเอาอิสลามมายังโลกนี้เพื่อเปลี่ยนสังคมและเปลี่ยนโลกให้ได้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนโลกนี้ได้พี่น้องเราต้องเปลี่ยนตัวเราเองก่อน แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนตัวเองได้ยังไงพี่น้องที่รัก บางคนนะครับบอกว่าฉันนี่เลวสุดๆเลยอาจารย์ ผมก็เลยบอกว่ามึงเลวนะมึงยังไม่สุด เพราะเลวยังไงก็มึงไม่เคยคิดฆ่านบีใช่ไหม มึงเลวยังไงเลวไม่สุด เพราะสุดยังไงในเมื่อคนที่คิดทำชั่วยิ่งกว่าเราเนี่ยมีมาแล้ว อุมัรคือใคร สุมามะคือใคร อุมัยบินวะฮับคือใครสามคนนี้มีดอยู่ในมือต้องการฆ่านบีทั้งสามท่าน ซะอัดบินมุอาซคือใครพี่น้องศัตรูตัวฉกาจในการสกัดมุสอับบินอุมัยในการทำงานอิสลามที่มะดีนะห์ แต่คนเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเปลี่ยน และเขาเปลี่ยนได้ยังไงพี่น้องที่รัก ไม่มีใครจะเปลี่ยนท่านได้ดีที่สุดยิ่งกว่าการเปลี่ยนของอัลลอฮ์ ไม่มีใครจะเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมท่านยิ่งยอดไปกว่าการเปลี่ยนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซิบกะตัลลอฮ์ การย้อมของอัลลอฮ์ ว่ามันอะห์ซะนุมินัลลอฮิซิบกะ แล้วใครจะย้อมดียิ่งกว่าย้อมของอัลลอฮ์ยิ่งไปกว่าอัลลอฮ์พี่น้อง ทำศัตรูให้เป็นมิตร ทำเสือแห่งญาฮิลียะห์ให้กลับเป็นสิงโตแห่งอิสลาม ทำคนที่เคยเลวที่สุดกลับเปลี่ยนออกมาคนเหล่านี้อย่างน้อยชื่ออุมัรบินคอตตอบคือ1 ใน 10ชาวสวรรค์ถูกบันทึกและถูกการันตีก่อนวิญญาณจะหลุดจากร่างด้วยซ้ำเขาทำได้ยังไงอะพี่น้องเพราะเปลี่ยน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกับอัลกุรอาน